ด้วยแหกปากเสียงดังๆอย่างนี้อ่ามาดูนะคะแทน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 ตอนนี้ ตอนนี้นะ เราจะกำลังเข้าสวน จึ๊บจึ๊บจึ๊บนี่ สวนผักเราเห็นไหม มุมเล็กๆประมาณสองเมตรสามเมตรอะ สองเมตรสามเมตรก็ นี่เราก็มี สวนผักสวนผักสวนผักเล็กๆนะคะ อ่ะ พี่ชิวาบ้าบอกว่าครับคุณละพีพัฒน์นะคะ น้องมานี่นะคะ ทักทายพี่ละพีพัฒน์ทักทายนะคะ พี่ละพีพัฒน์นี่ไม่รู้ใคร ไม่ไม่รู้ตัวจริงท่าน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 ไหนนะคะมีมะม่วง มีมะม่วงนะคะ สวัสดีค่ะพี่ละพีพัฒน์สาววีโอไปหาบ้านเอาบ้านลองไปหา นี่ทุกคนเราสามารถที่จะ แปลงพื้นที่เล็กๆให้มีประโยชน์ อ่าแปลงพื้นที่เล็กๆให้มีประโยชน์พี่ยายน้องสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ยายน้องค่ะ อ่าแปลงพื้นที่เล็กๆให้มีประโยชน์นะมาดูนะ อ่ะ พื้นที่นี้ นี่นะคะแปลงพื้นที่เล็กๆให้มีประโยชน์นะคะปลูกผัก สวนครัว อ่ะอีกมุมอีกมุมหนึ่งนะคะปลูกผัก สวนครัวนะคะอ่ะแล้วมาดูอีกมุมหนึ่ง สวยมากนะคะจ้าจ้าจ้าขอบคุณค่ะพี่ยายน้องสวัสดีค่ะคุณอ้นอ้น อ่ะมาอีกมุมหนึ่งตรงนี้เป็น แปลงผักนะคะเราจะปลูกปลูกอะไรนะ พริกนะคะมีข่ามีตะไคร้แต่ใบมะกรูดจะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง อ่ะ มีพริกนะคะข่าตะไคร้โหระพา กะเพราโหระพาแล้วก็ใบแมงลักนะคะ อ่ะแล้วก็จะมี ผักต้นเล็กๆนะคะ ขึ้นมาก็จะมีผักอะไรนะ คะน้าอะไรต่างๆนะคะ แม่ยายน้องแม่ยายน้องคุณละพีพัฒน์จิตนะคะทักทาย เยี่ยมมากเลยสาววีโอ <laughs> ขอบคุณค่ะนะคะอีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งนี่ อีกฝั่งหนึ่งเป็นเป็นอะไรเอ่ย เป็นอะไรนะเขาทำเป็นไอเนี่ย เขาทำเป็นค้างค้างนะคะ ที่เขาทำเป็นไม้เลื้อยฝั่งนี้จะเป็นไม้เลื้อย <coughs> จะมีแตงกวานะคะ เยี่ยมมากเลยรู้จักใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์ขอบคุณค่ะสองเมตรเองนะคะตรงนี้สองหรือสามเมตรนะคะ อ่าฝั่งนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศมะเขือเทศขึ้นแล้ว เสร็จแล้วก็ คุณโดอุพี่โดอูนสวัสดีค่ะคุณโดอูสวัสดีค่ะ นี่นะคะทุกคนดูนะคะ ดูนะดูนะสาววีโอจะพาทุกคนไปดูนี่มุมนี้มุมนี้ มุมนี้ก็จะมี นี่มุมนี้ พริกนะคะพริกเราจะปลูกเยอะนะคะ พริกจะปลูกเยอะเพราะเราใช้พริกเยอะนะคะ สวัสดีพี่ยายน้องพี่เอ่อคุณอู๊ดนะพี่ตะอู๊ดนะคะสวัสดีค่ะพริกเราจะปลูกเยอะนะคะ ไม่ใส่แว่นตาก็ได้ <laughs> มันไม่ค่อยสวยอ่าพริกนะคะเราก็จะลง อันนี้จะลงถั่วนี่ถั่วขึ้นแล้ว สองวันเองถั่วขึ้นแล้วนะคะน้องมานีบอกเยี่ยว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  สองวันนะคะแล้วก็จะมี watercress watercress นี่ปลูกง่ายทุกคน มี watercress นะคะปลูกง่ายอืม เดี๋ยวค่อยๆปลูกค่อยๆเรียนรู้แล้วก็พัฒนา เสร็จแล้วนะคะพี่อะไรนะปลูกกินเอง ก็ไม่ได้ซื้อเช่าเช่าละสิเขาละสิใช่ไหมอ่านะคะเราจะได้มีอะไรนะวิวสวยๆบรรยากาศสวยๆเอามาโชว์เพื่อนๆไงนะในห้องไลฟ์นะคะ อ่า แล้วเขามีไอ้นี่นะนะคะ เขามีกากน้ำตาลนี่เห็นไหม กากน้ำตาลนะคะกากน้ำตาลแท้นี่ กากน้ำตาลแท้นะคะเดอะอูดพี่เดอะอูดนะคะแล้วก็มีอะไรเอ่ย แล้วก็มี อะไรนะ อะไรไข่อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ จุลินทรีย์สังเคราะห์ จุลินทรีย์สังเคราะห์นะคะเราปลูกโดยธรรมชาตินะคะ อ่าเราปลูกโดยธรรมชาติจุลินทรีย์สังเคราะห์นะคะทุกคนอ่า อืม อ่ะเราจะมาพูดถึงเรื่องขายออนไลน์ เราจะมาพูดถึงเรื่องขายออนไลน์สามศูนย์สี่แฮคูเลอร์ love สิบสี่ขอบคุณค่ะเราจะมาพูดถึงเรื่องขายออนไลน์นี่เดี๋ยวขออัดอัดอัดไฮไลท์